สวัสดีครับเพื่อนๆจาก วีเอ็นพี มีเรื่องเล่า ในวันนี้ผมจะพามาชมบรรยากาศนะครับ การเดินทางที่ผม เดินทางไป สุดทางที่สถานีโคกสลุงนะครับ จากหัวลำโพงนะครับมาที่โคกสลุงในบรรยากาศนะครับ รถไฟนำเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ก็มีเพื่อนๆถามเข้ามานะครับ ถามเข้ามาหลายๆอย่างนะ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้เดี๋ยวผมจะ ค่อยๆตอบในเรื่องที่เพื่อนๆถามเข้ามานะครับ ตอนแรกเลย รถไฟก็จะ มาจอดให้เราพักประมาณ 30 นาทีนะครับ ตรงบริเวณช่วงกลางของเขื่อนนะ ก็จะเห็น ในคลิปวิดีโอชุดที่ผ่านมานะครับ ที่มีนักท่องเที่ยวทั่วไปนะครับ จะหยุดจอดถ่ายรูปกันบริเวณตรงทางรถไฟแล้วก็มีน้ำอยู่สองข้างนะครับ แล้วก็เลยจากจุดนั้นมา ก็จะมาเป็นสถานีโคกสลุงตรงนี้แหละครับ เขาก็จะมีพ่อค้าแม่ค้านะ ที่เขาเตรียม นำสินค้ามาจำหน่ายนะครับ โดยมากก็จะเป็นสินค้าพวกโอท็อปนะครับ พื้นเมืองบางอย่างเนี่ยผมไม่รู้จักเลยนะ ก็เป็น อาหารของที่นี่แหละนะครับ แล้วก็มีทุกอย่างนะ มี อย่างที่ผมรู้จักหรือไม่รู้จักอย่างปลาอย่างเงี้ยนะ ปลาที่ตัวออกสีทองทองนะครับ ซึ่ง ผมก็สอบถามนะ แต่ว่าผมก็จำชื่อไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นปลาที่ไม่คุ้นเคยนะครับ ตัวก็จะออกสีทองทองที่เขาจับได้นะครับ แล้วก็มีเป็นถั่วนะครับ เป็นถั่วเป็น อาหารนะครับ เป็นแหนม นะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะเดินดูนะ เพื่อนๆลองมองดูนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะ ที่ คนในชุมชนนะครับ เขา นำสินค้านะมาจำหน่ายนะครับ
เท่าไหร่คะ
ก็มีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจกันมากนะครับ พอลงมาก็ ลงมาซื้อของนะครับ ก็ช่วยๆกันอุดหนุนนะครับ ช่วงนี้เนี่ย สถานการณ์โควิดนะครับ ปกติเนี่ยก็มีนักท่องเที่ยวนะครับ ชาวต่างชาติเยอะนะ ตอนนี้ เราก็ต้องช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ เที่ยวกันแล้วก็ซื้อนะครับ ซื้อสินค้าเพื่อเป็นการช่วยเหลือนะครับ เพิ่มรายได้ให้กับ ชุมชน นะครับ ตรงนี้ก็เป็นชุมชนโคกสลุงนะครับ
ที่เป็นพี
ชุมชนนี้เขาก็มารวมตัวกันอยู่บริเวณตรงนี้แหละครับ เป็นชุมชนเล็กๆ ก็มีอาหาร พื้นบ้านนะครับมีปลาที่จับได้นะ ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับไปช่วยกันอุดหนุนนะ ก็มากมายอย่างที่เห็นนะครับลงมาก็ช่วยกันซื้อ มีหลายอย่างนะมีปลา มีทอดมันนะครับของที่เราต้องการทั่วไปลูกชิ้นอะไรก็มีหมดแหละนะครับด้วยราคาที่ไม่แพงนะครับ20 30
ผู้โดยสารที่เดินทางกับขบวนรถด่วนขบวนที่ 75 ปลายทางสถานีหนองคาย ให้ข้ามไปรอรถ
นะครับมีปลาเนี่ยฮะเป็นจำนวนมากเลยนะ
ผู้โดยสารเดินทางกับขบวน
เดี๋ยวผมก็พยายามส่องดูนะแต่คนเยอะจริงๆนะครับคนเยอะนะแล้วก็มานะครับจากบนรถไฟเนี่ยละ ผมก็อยากจะซื้อหลายอย่างเหมือนกันแต่ซื้อไม่ได้มากเพราะว่า
ไฟนำเที่ยวนะครับ
อีกมือนึงก็จับกล้องไปนะครับเพราะไม่รู้จะทำยังไงนะ บะหมี่
สามารถเลือกซื้อสินค้าได้ตามอัธยาศัยนะครับ
เป็นแซนด์วิช 15 บาท
จนถึงเวลา 11:50 น.รถไฟของเราจะออกจากสถานีโคกสลุงเพื่อกลับไปส่งท่านที่สันเขื่อนในเวลา 11:55 น.ครับ และสำหรับผู้โดยสารนะครับที่อยู่บนตู้
นะครับอันนี้ปลาเนี่ยตัวทองทองเนี่ย40 บาทครับ
สิ่งของที่เป็น
สำหรับเพื่อนๆที่ถามเข้ามานะครับผมเดินทางไปด้วย นะครับพัดลมนะชั้นพัดลมแล้วก็เรียกว่าชั้น3นะครับชั้น3เนี่ยจากหัวลำโพงนะครับ
บนพื้นนะครับ
มาที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับโคกสลุงพวกนี้นะทั้งไปและกลับนะครับราคาพัดลมเนี่ยอยู่ที่290 บาทนะ
ไปให้วาง
แล้วก็
เชลฟ์เหนือ
ถามว่าอากาศร้อนไหมนะครับอากาศไม่ร้อนนะ
บนเชลฟ์เหนือ
เนื่องจากว่าเดินทางมาตอน 7 โมงเช้านะครับ 7:10 น.เนี่ย ใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงกว่าๆนะครับประมาณ 11 โมงเนี่ยนะพอเริ่มจะร้อนเนี่ยนะครับเข้ามาบริเวณเขื่อนเนี่ยบริเวณเขื่อนเนี่ยจะไม่ร้อนมากนะครับ สังเกตว่าคนเดินไปเดินมาเขาจะไม่กลัวความร้อนนะเพราะว่าอากาศนี่เย็นสบายนะครับอากาศตรงนี้จะเย็นสบาย เนี่ยเดินโดนแดดโดนอะไรเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ อากาศมันจะมีความเย็น อยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็ลมก็เย็นด้วย สำหรับการเดินทางนะครับจากหัวลำโพงมาที่เขื่อนป่าสักนะครับประมาณ3ชั่วโมงครึ่งนะ ก็เดินทางมา3ชั่วโมงครึ่งเดินทางกลับอีกประมาณ3ชั่วโมงครึ่งนะครับประมาณนี้ครับ ในช่วงเย็นก็กลับเวลาบ่าย 3 โมงครึ่งซึ่งอากาศก็ไม่ร้อนแล้วนะเริ่มจะเย็นแล้วนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ถามมาจะจองตั๋วที่ไหนนะครับ ให้ไปจองที่สถานีรถไฟใกล้บ้านนะครับ อย่างผมเนี่ย ผมบอกเลยนะ วันที่เขาเปิดจองเนี่ยนะครับเป็นวันที่5พฤศจิกายนนะครับพฤศจิกายนเนี่ยผม ไปต่างจังหวัดพอดีเลย นะครับผมไปตอน6 โมงเช้า ผมไม่สามารถจะจองที่กรุงเทพได้ผมต้องไปจองช่วงเย็นนะครับที่จังหวัดชุมพร เห็นไหมฮะนะ ผมอยู่ทางใกล้ๆกรุงเทพเนี่ยผมไปจองจังหวัดชุมพรผมก็จองได้นะแล้วผมก็มาเที่ยววันที่14นะครับฉะนั้นทุกสถานี ไปจองได้หมดนะเอาชัวร์ๆนะฮะไปจองที่สถานีรถไฟนะที่ใกล้บ้านเราแล้วบอกเขาเลยว่า จะไปวันไหนวันไหนถ้าไม่เต็มเนี่ยตั๋วเต็มเนี่ยท่านก็ขยับนะครับขยับดูว่าตรงไหนมันว่างนะ ครับหรือโทรสอบถามก็ได้นะ1690นะครับแต่ว่าผม อยากจะให้ไปซื้อตั๋วเลย มันไม่ต้องยุ่งยากเลยนะครับไปซื้อแล้วมีตั๋วอุ่นใจพอซื้อตั๋วได้รับจบนะครับรอวันไปเที่ยวอย่างเดียว ขบวนพิเศษเนี่ยนะเขื่อนป่าสักเนี่ย เขาเรียกกันว่าที่สุดของรถนำเที่ยวของรถไฟแล้วนะครับคือ จองก็ได้ตั๋วลำบากนะ แล้วส่วนมากก็หมดนะครับ แต่ว่าสายอื่นเนี่ยนะขบวนอื่นเนี่ยก็มีทั้งปีนะ แต่สำหรับเขื่อนป่าสักเนี่ยมีแค่3 เดือนนะครับแล้วมันไม่เต็ม3 เดือน นะครับมันเหลือไม่กี่เที่ยวหรอกนะ คนก็มา ทั่วไปหมดนะครับจากอยุธยาจากที่ไหนที่ไหน เต็มนะครับไม่กี่วันนะเปิดไม่กี่วันเต็มผมเคยไปทดลองจองนะครับ ช้าไป 3-4 วันไม่ทันแล้ว ไม่ทันจนถึงมกราเลยฮะ เขาก็เพิ่ม ตู้นะครับเขาเพิ่มตู้นะเขาแจ้งตลอดเลยเพิ่มตู้ตอนนี้ ที่ผมนั่งไปเนี่ย17ตู้แล้วฮะ เรียกว่ากันใส่กันเต็มที่เลยนะฮะ17ตู้ เห็นไหมฮะ นะขายดีนะครับขายดีเนี่ยช่วยเหลือกัน นะครับคนไทยต้องช่วยกัน นะตอนนี้ไม่มีชาวต่างชาติไม่มีจีนไม่มีเกาหลีนะครับ ไม่มีคนไต้หวันนะ ครับเราก็ เที่ยวกันซื้อกันเนี่ยนะฮะเนี่ยเขาก็มาขายเนี่ยนะส่วนมากก็มาขายนักท่องเที่ยวแหละ ก็มีอะไรที่สงสัยนะครับเดี๋ยวผมพอจะช่วยได้ก็ คอมเมนต์เข้ามาสอบถามเข้ามานะครับ บางท่านก็สงสัยนะกลัวว่าจะเดินทางไกลบ้าง นะครับระยะเวลา3 ชั่วโมงนะครับกับวิวที่สวยๆนะพอเลยนะครับพอท่านเลยสระบุรีมานะครับเลยสระบุรีมาเนี่ยพอเข้ามาทางแก่งสะเต้นอะไรโอ้วิวสวย ภูเขานะผมพูดได้เลยภูเขาท้องฟ้านะครับ ต้นหญ้านะครับมันดูสวยงาม จะลืมไปเลยนะครับว่าท่านนั่งอยู่นะครับ ในรถนะ มันไม่เหมือนรถยนต์นะครับรถยนต์วิ่งไปมองไปก็ตึกมองซ้ายก็ตึกมองขวาก็ตึกตึกแถวตึกแถวนะครับอันนี้วิ่งไปนะครับเป็นทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์ <laughs> สวยๆงามๆนะครับ ก็มาช่วยกันนะ ผมก็นะครับอยาก จะชักชวนเพื่อนๆนะครับไปเที่ยวนะครับไปเที่ยว แล้วก็ไปช่วยซื้อสินค้านะครับ ช่วยกันนะช่วยซื้อกับพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นชุมชนที่โคกสลุงแล้วก็ที่เขื่อนป่าสักนะครับ เขาจะได้มีรายได้นะครับ นักท่องเที่ยวมาเยอะนะครับก็ทำให้ บรรยากาศนี่คึกคักเลยนะครับพอลงมาแล้วก็ นะครับค้าขายดีนะครับทุกจุดนะ นะครับนี่ผมเดินไปอีกข้างแล้วนะครับตรงสถานีเนี่ยก็จะมีสองข้างเลยนะครับซ้ายขวาเนี่ยมีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยนะครับดูจะเห็น นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็อยู่เยอะนะก็มาดูแลอำนวยความสะดวกนะครับ เนี่ยจะเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่อยู่ ด้านในนะครับอยู่เป็นจำนวนมากเลย ก็มาดูแลความปลอดภัยนะครับบนขบวนรถไฟ วันนี้ผมไปนี่เป็นวันแรกนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับชมคลิปนะ ก็ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ